Porsh TV กดติดตามช่องน้องพอร์ชอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งให้พอด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พอจะมา เป็นเชฟทำข้าวผัดกุ้ง
วันนี้น้องพอร์ชจะมาทำอาหารนะคะ เป็นข้าวผัดกุ้งนั่นเองที่น้องพอร์ช request มาเลย แต่ในบ้านเราอ่ะ ขาดส่วนประกอบอยู่ครับ น้องพอร์ชจะต้อง ไปหาส่วนประกอบนี้มา
มีกุ้งไข่ แล้วก็แครอทถั่วลันเตาแล้วก็หอมใหญ่
นี่คือส่วนประกอบที่ เราขาดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องพอร์ชเนี่ยไปจ่ายตลาดแล้วก็ซื้อวัตถุดิบพวกนี้มาทำอาหารนะคะ ไปกันเลย
แล้วก็อยู่ที่ บิ๊กซีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของเดี๋ยวเราจะมาซื้อตามนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาวัตถุดิบกันเลย ที่ใส่กล่องไว้แล้วอ่ะ จะได้หยิบไปได้เลยเนาะ
เราก็จะกุ้งกันแล้ว
47 โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลยแล้วกัน อันนี้ไปเลยนะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งอย่าง
เดี๋ยว ตามหา ไข่กันต่อ
ต่อไปอะไรครับ ไหนไหนต่อไปอะไรครับ
ไข่
ไข่ โอเค ไปเลย
ไข่แล้ว
ไข่ เอาไข่ เบอร์หนึ่งอ่ะ เดี๋ยว
เราจะไข่กันแล้ว
เจอไข่แล้ว
ไปแครอท
นะต่อไปอะไรครับ แครอท โอเค
แครอท
ไปหาแครอท อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ นี่หัวไชเท้า อ่ะไป ไหนไหนสีส้มส้มสีส้มส้ม นี่อ่ะหยิบขึ้นมาหัวหนึ่งอ่ะโอเค ได้หัวนี้ เอาไปใส่ถุง ไปที่ช่าง
ไป
ใส่ตะกร้าเลยครับครับ
เนี่ย
แล้วก็อะไรอีก อะไรอีก
ถั่วลันเต้า
มีไหมถั่วลันเตา นี่อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ใช่อันนี้ไหมอ่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นถั่วใช่ไหมใช่อันนี้ไหมใช่ โอเคไหน อันนี้ถั่วลันเตานะคะได้มาแล้ว เหลืออะไรคะน้องเบลแม่ขอดูหน่อย เหลืออะไรคะ เหลือหอมใหญ่นะคะไปเอาหอมใหญ่มาเลย เอาที่มันเป็นลูกเดียวเนี่ย เมื่อกี้เราหยิบอันนั้นไปไม่เอาไปเนี่ย ใช่นี้ไหมน้องพอส
เนี่ยเหรอ
หยิบเอาไม่ต้องลูกใหญ่ เอาลูกพอดีพอดีมา เอาลูกนี้ก็ได้ หอม โอเค เอาใส่ตะกร้าไว้เลยครับ
มันมีรู
ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วไป
แม่มีที่เดิมด้วยนะ ทำไมไม่แน่นอ่ะ ตรงนี้ ครับเรามาจะมาดูส่วนประกอบสำหรับข้าวผัดกุ้งครับ
โอเคมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้าวแล้วก็มีกุ้งมีถั่วลันเตามีไข่ มีแครอทมีหอมใหญ่มีกระเทียมมีน้ำตาลมีซอสมีน้ำปลา
โอเคเสร็จแล้วงั้นเราไปทำกันเลยครับ
ไปจะมาทำข้าวผัดกุ้ง
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำข้าวผัดกุ้งกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นงานที่คุณครูให้ทำแต่พอตื่นเต้นมากเลยอะที่ได้ทำแบบนี้ โอ้แก๊สระเบิดแน่
เดี๋ยวเราจะบรรจุแก๊สเข้าไปก่อนเพราะว่าคุณแม่ใช้เป็นเตาแก๊สนะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยนะคะ
ชื่อเลยแหละ
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะเปิดแก๊สแล้วนะน้องพอสพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเค เปิดแก๊สแล้วนะคะอันดับต่อไปน้องพอส
ใส่น้ำมันลง
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไป
ถ้าแม่พอแล้วแม่ก็บอกว่าพอนะ
ได้เลยครับ
แม่ก็บอกมาด้วยนะว่าพอแล้ว
ครับ
โอ้ย
เฮ้ย พอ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  โอเค มา
บางมาก
น้องพอสถือตะหลิวครับ
ตะหลิวตะหลิวตะหลิว โอเค เริ่มจาก
ต่อไปเอากระเทียมครับ
กระเทียม
กระเทียม
นี่ใช่ไหม
ครับเทใส่เลยครับ เทใส่ลงไปเลย อย่าสูงอย่าสูงเดี๋ยวมันกระเด็นแค่นั้นแหละครับ แล้วก็คน
โอ้
แล้วก็ใส่ไข่ใส่ไข่เลยครับใส่ไข่เลย ค่อยๆเทต่ำๆเทต่ำๆอย่าเทสูง
โอ้ย
เร็วๆมันไหม้แล้ว โอเค
ว้าว ข้าวผัดกุ้งของพอจะได้ไหมเนี่ย
ผัดครับผัดครับผัดครับ
ผัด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 
เอากุ้งครับ
กุ้งกุ้ง
เดี๋ยวต่อไปเราจะเอากุ้งใส่ลงไปนะครับ
กุ้ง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 โอ้ย
กระเด็นกระเด็น คั่วครับคั่ว
คั่ว
โอเคโอ้โหกระเทียมไหม้เลยครับ
กระเทียมไหม
คั่วให้กุ้งสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาพักไว้ให้กุ้งสุกก่อนเพราะว่าตอนนี้ไฟมันอ่อน ไฟอ่อนอยู่ เดี๋ยวกุ้งไม่สุก กระเทียมไหม้เลยครับ
กระเทียมไหม้เลยเนี่ยกระเทียมเนี่ย เนี่ยกระเทียมไหม้เลยไหม้เลยอ่ะ ทุกคนเห็นด้วยไหมอ่ะมันกระเทียมไหม้เลย กุ้งสุกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเอาข้าวใส่เลยครับ เอาข้าวมาให้แม่เดี๋ยวแม่ใส่เอง นี่ผู้ปกครองต้องช่วยก่อนนะคะ
โอ้
ใส่ข้าวเข้าไปแล้วโอเค
ข้าวผัดกุ้งของพอส
สุดยอดเลย คนนะคะคนให้เข้ากันนะลูกนะ
Okay.
อันดับต่อไปใส่น้ำปลานะคะ ปลาน้องพอดเหยาะ
โอ้
เหยาะ เหยาะเลยครับเหยาะแรงๆเลย โอเค มาเดี๋ยวแม่ช่วยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวมันไม่มีรสชาติจะจืดเกินไป ใส่น้ำปลาให้ทั่วนะคะ
มาเอา
เพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะมีความ
อันนี้เนี่ยเอาตะหลิวมาเอาตะหลิวมา
ตะหลิว
เอ้ย
ใส่ซอสด้วย แล้วก็เหยาะซอสให้ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็เทน้ำปลาเทน้ำตาล น้ำตาลครับเทน้ำตาลครับ
แล้วก็
เทหมดเลยน้ำตาลเทหมดเลย
ด้วยนะ
โอเคเฮ้ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่า เราลืมผัก ใส่ถั่วลันเตาครับ ใส่เลยเทเลยเทหมดเลยครับ โอเค
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
สีสวยขึ้นมาแล้วต่อไปหอมครับหอม
หอมหอม หอมใหญ่ เทหมดเลยเหรอ
เทหมดเลยครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิลูกเข้ามาใกล้ๆไม่เป็นไรหรอกมันไม่ กระเด็นแล้ว โอเคแล้วก็แครอทครับ
แครอทแครอทเทเลย
เทเลยเทเลยสีจะได้สวยๆใช้มือเดียวก็ได้มั้งกลัวมันหล่นโอเคอ่ะเรียบร้อยโอ้โหสีสวยงามมากเลยครับ น่ากินสุดๆอ่ะ เดี๋ยวคั่วให้ผักสุกแป๊บนึงนะคะ คั่วให้ผักสุก
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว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 
ตาพี่พอดคั่ว
จะหมดแล้ว
พี่พอดคั่วเลยครับ คั่วเลยคั่วเลย คั่วเลยครับคั่วไปเรื่อยๆเลยครับ
จะหมดแล้ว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 
นี่
จะหมดแล้ว
โอ้โหสีสวยมากเลย
จะหมดแล้ว
โอ้ดูเชฟของเรา
จะหมดแล้ว
ว้า
อยากกินไหม
ว
กินได้มันอยู่ในหน้าจอแต่
<laughs>
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เสร็จแล้ว
โอเค
โอ้มันจะหมดแล้ว
อ่ะ ต่อไปน้องพอสตักใส่จานครับ
มันหอมจัง
ตักใส่จานครับ ตักได้ไหมเนี่ย
ชิบ
ตักใส่จาน
ชึบ
<laughs> อีก เอากุ้งเยอะๆ
ชึบ กุ้งต้องเยอะ กุ้งต้องเยอะ
โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดกุ้งของเราเป็นไงบ้างหน้าตาสวยไหม
มาทำสุดฝีมืออย่าเทนะ
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ
สุดฝีมือเลยนะเนี่ย
ข้าวผัดกุ้งของน้องพอสนะคะ
สำหรับวันนี้พอก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พอด้วยนะแล้วคุณครูเป้อย่าลืมดูด้วยนะบ๊ายบาย
แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าข้าวผัดกุ้งของน้องพอสน่ากินหรือเปล่า
กินหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากเลยอยากกินแล้วใช่ไหมนี่คือหิวแล้วโอเคไปกันเลยกินข้าวดีกว่าบ๊ายบาย
บายบา ย
Diamond ring turns brass. Mama's gonna buy you a looking glass. And if that